สวัสดีครับ ร้าน prite tech ร้านเล็กที่รถล้น เอา เอฟ ดี มาลองชุดท่อเต็ม หนึ่งชุด remap บางๆ ไม่ต้อง remap เยอะแยะ รีเวอร์ไปก็ไม่วิ่ง เดี๋ยวจะ ลองลองให้ดู ช่วงสั้นๆขับในเมืองมันเหมือนกัน สเต็ปนี้ ของด่านรถมันเยอะไปหน่อย ทางยาวๆไม่ค่อยมี